สวัสดีครับผม ผมพ้อกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วครับ กับบรรยากาศหาอยู่หากิน กับทีมงาน ทีมงานอย่างเราเนาะ
ทีมงานอีสานทางกินหากินข้าวป่าครับ
<laughs> นี่ครับ
ซื้อครับนึงเลย ถามอีกรอบนึงบ่ได้จำบ่ได้
บ่
จำได้ ได้กินข้าวป่า
ครับ อีกอย่างก่ออีกอันหนึ่งไหม ต่ออีกไหม
ต่อไหนอีก
น่ารักจังเลยครับ
อ๋อ น่ารักจังเลยครับ
<laughs> นั่นล่ะ นี่ครับ
เสื้อขาดนะครับ พระเอก
โอ้ นั่นบ่ น่ารักจังเลยบ่น่ะ
ครับ
เออ น่ารักจังเลย เดี๋ยวครับผม กับมีหนุ่มผู้ไทยครับผู้หนึ่ง บ่าวเอก ตำนัวตำแซ่บ LD
LD พร้อม
เออ มื้อนี้เพิ่นมาโชว์ผลงาน ใส่เบ็ดปลาครับผม ได้สองบ่ ปลาดุก ปลาดุกครับผม โอ้ ได้สองเมล็ดสองดอก บ่าวเอ็มก็จัดครับผม โอ้ มีแนวจวด แต่มันสุดยอด นี่ครับ มากับบ่าวอย่างน้อครับเนี่ย
หลอมแหลมที่เมืองน้อยครับ
เออ
เอาซื้อดีเด้อ
ชาเย็นเมืองน้ำดำครับ
โอ้ ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
คดีหลายเด้อ
น่ารักจังเลยครับผม
น่ารักจังเลยครับ
ตำรวจไปสอบ
โอ้ ผลงานใส่เบ็ดปลาครับผม เบ็ดแต่ละมารวมกันเลยครับเนี่ย
นายพรานหาคนครับ นายพราน
นี่แหละผลงานกันเลย
เดี๋ยวมันจับกระปูมันนะ
คือลายคือปลาดูใช่
อีปู อีปู
นี่แหละปลาคอหน้าของแท้เนี่ย นี่แหละปลาคอแสบเด้อทางหน้าผมครับผม เขตพื้นที่พวกเนี้ย ยอดไปเลย เอาดำเนินการเลยครับ โอ้ ได้เยอะ ได้กินอยู่ หากินมันอยู่ คือเก่าอยู่ตัวนี้ มีบ่าวเอกคือซื้อบ่มื้อนี่
เอาเอก
แจ๋วครับผม
เนี่ยหาหมอกแล้ว
นี่ครับ หาอยู่หากิน
บ่แม่นว่าปลาถือ
แคมปิ้งกัน
หลอน
เออ แคมปิ้งกันไปจังซี่แหละครับผม ในการหากินข้าวป่ากับสุดยอดแหละครับ ความสุขแบบบ้านๆของเฮานี่แหละ บ้านๆอีสานบ้านนาเฮานี่แหละ
นับไปให้อัน ให้อัน
แจ๋ว
เฮ็ดครัว
ขออนุญาตยกครับ หากินข้าวปลาหนึ่งสิ นี่สมงัวกับแกล้มนะ
แม่นครับ แม่นครับ
เอาจานมาเนี่ย นี่ครับ แล้วกินแลงมื้อนี้ ว่าจิ
จานมาอีกไหม
ลองเบิ่ง
อันนี้จานคิมนะครับ อันนี้จานคิม จานคิมครับ จานคิม เอา เครื่องเสียงเขาคือหมด ต้องเปิดไม่ว่าเพี้ยน
ถึง โอ้ ยอดเลยครับ คมเฮียเลย สองดวง
เฮียน้ำปลาบ่
โอ้ย เฮียก็ซ่านี่ เอาเฮียไปใช้มัน
เดี๋ยวครับผม นะครับ นี่ครับเมนูป่าหน้าครับวันนี้กับ อาจารย์อีสานฮักทินครับผมหากินข้าวปลา แจ๋วๆครับผมนะครับกำลัง ฝานบักฮุง กำลังข้างหม้อต้มส้มต้มอันนี้ครับผม เราเองเพิ่นกำลังฝานบักฮุงครับผม จะได้ซีมฝีมือเพิ่นแล้วครับ
จับมือในเพีย
มาได้แล้วไอ้ ว่า โอ้โย อันไอ้มันจักพามาอย่างนี้ ถ่ายรูปโรงแรมมาให้เบิ่ง
บ่แม่นบ่แม่นดอก
ยามาตัวเฮามีคลิป
บ่ปานนั้นดอก
เออ
เฮามีคลิป
มีคนเข้าใจเฮา
ตัวลงทุนสั่ง
นี่ครับบรรยากาศสุดยอดป่ะครับผม แจ๋วแจ๋ว
ว่าตัวมุกให้ได้ว่าเงียบกริบเลย
เพื่ออะไร
โอ้ยแฮชแท็กกันสั่งรายได้
มือเข้าไปหน้าเพื่อถอน พอของน้ำจนคำเด้อ
ว้า
จะกินอหย่าง
โอ้โทษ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 
ไอ้ตัวบ่ลงหมอ
บอกว่าสิเปิดอันนี้ละเอาเปิดเลยนะ โอ้โหเห็นตัวปลาเลยครับผม
มัน
โอ้เห็นแล้ว
ฟดเหรอครับ
มันฟดมาก
ฟดแห้ง
แจ๋วเลยครับผม นี่ครับเมนูต้มปลาหน้า กินข้าวปลาอีหลี
ปลาไหลมัน
แจ๋วครับแจ๋วไป
มากินเหล้าเพียน
จับมือแน่จับมือแน่
อะไรยังก็เป็นเพลงบ่จับมือได้เพลงไหนเพลงไหน นี่นี่นี่ตบหน้าเองพ่อม
โอ้ใส่ผักใส่อะไรเริ่มแล้วครับ
เนี่ย
แจ๋วแล้ว ในการแล้วท่าน ปิดเจ็ดเลย
โอ้ยสิแกเลยเจ้าตับ
นี่คลิปมาแล้ว
บ่เสีย
ฮะ
ปิดอีหลีบ่เฮ้ย
ปิดเลย
ผ่อนลงนิดหน่อย
แอดบ่เฮ็ดเจ้าบ่เฮ้ย ต้มปลาร่วมครับปลาดุกปลาคอปลาขาว เครื่องหม้อเลยมื้อนี้ บรรยากาศดีครับนี่แหละครับจุดประสงค์หลักของทีมงานอะไรบ่ได้มาหาป่าเมื่อปานใดเด้
มาหาหยัง
กินข้าวปลาครับ
เออแล้วเขาเอิ้นหาอยู่หากิน <laughs> มันเป็นหาเมียบ้าน
คมเลยครับไอ้
จับไปแค่
บ่แพ้ยา
บ่แพ้ยา
บ่แพ้หยัง
บ่แพ้หยังเลย
แต่แพ้เขา
เฮ้ยโอ้ยหวานเจี๊ยบ
แจ๋ว
ตายแล้ว
ลิ้นลิ้นลิ้นเสือบเสือบ
เอาเรามาลิ้นเลยเพิ่น
ครับผม
ทีมงานเน้นคำคม ทีมงานเน้นคำคม ทีมงานเนี่ยเน้นงุ้มครับ
แจ๋วแจ๋วผมเพิ่งมาเริ่มงะโอ้ย
แต่ละแก้วน้ำห้อง ด้วย
ไอ้เกี่ยว
แบดเบิด ขากล้องกันเลย
โอ้หมอดับไฟเลยเมาอยู่เด่น
บ่อายเพิ่นแหม
ไหน
โอ้พี่เด็ก
ตัวลูกขึ้นตัวก็เห็นตัวนั้นนั่นนี่
อยู่ไส
ดึงขึ้นมึงดู
เดี๋ยวเดินไป
พอ
นั่นมาเด้นี่
พอเขาฟงออก
บอก
เคยโดนจับโคกไว้บ่ได้เอาใส่ตะแกรงรถไว้ บ่เกือบคีบรุดกันเลยเบรก
อืม
ลงห่างห่วยเลย
กินกับปลากับจักน้อยครับผม มีแต่จวดจักน้อย
ตอนนี้ถ่ายทำเหรอโอ้ยโอ้หุ่น
ไหน
คือแม่กูว่าชี้กันตัวนี้
ไม่อะไรเลย
เราสุภาพเนี่ยเพื่อน
ใช่บ่นะ
พูดอะไรเลย
คือแม่กูบอกเนาะ
สุภาพเนี่ยหน่อย
เออบ่ยังดอกคอย อันคำใดที่มันไม่ไพเราะก็ไปตัดออกอยู่
มาแล้วมองลืมหน้าเอาลงไปเลย
อย่าเพิ่งพ้นอย่าเพิ่งพ้น
มีช่วงนึงอยู่ตัดแล้วแต่ว่าเมาตัด ฟังบ่รู้เรื่องลงไปเลย
หมดเลย
ใครยุ่น
เอา เปล่าเนาะเปล่าจะไปติดตำ
เปล่า
อืม
ยันทีมงานต่ำหงหมดก่อน
โอ้ ตำหมกฮุงมา
โอ้แก่เลย
พี่ขวางเขาอยู่ไสวะ
สุดยอดเลย
แต่ว่าบ่เผ็ดป่ะ บ่เผ็ด
พี่ขวางเขาอยู่ไส
พี่ขวดอยู่หั่นล่ะมีเกียวอยู่เกียวอยู่เนาะ อย่าเผ็ดตัวเว้ย เผ็ดว่าต้มปลาบ่อยู่นี่ไปกับเสือขาวเดี๋ยวลองมึงตัวไอ้
อ๋อเนี่ย
คือบ่ เขาก็เฮ็ดให้มันเผ็ดรสนะ
เนี่ย ไอ้
เทื่อนึงไปใส่เบ็ดที่สวนพริกก็เจ้าห่วยมามันเครื่องสวน
คุกใจน่ะรถเตี้ย
ตำใส่ตำใส่ ทำพ่อเขามาถามหาเนาะ นั่งสั่นเนี่ย
เขามาถามขาย
ตามขายหรือตามหา
ถามจับเหลียว
ตามขายหรือตามหา
เอามาหยัง
เนี่ยคือว่าจะบ่พอ คือว่าบ่พอสนะ
หมาบ่ทันว่าหยังอยู่
บ่เดี๋ยวลูกโดดกินกับตำหุ่งบ่
เนียนครับ
มักพริกปลา
เอาละบ่
เอาแล้ว
ครับ ทั้งใส่เบ็ดป่าทั้งสั้นตอกหนูครับผม
ครับผม
เดี๋ยวนี่แหละ
เฮ็ด
หาอยู่หากินกินทุกสิ่งทุกอย่างครับผม
ถ้ารอ ช่วงเวลาบ่มีพลาด อย่าคือตัวผมเด้อ
เฮ้ยคืดอยู่ดิพี่ได้ปิ้งอยู่ดิ
คือตอนแต่อันไปยามเพชรแล้วมันดินตามอยู่กลางไหหน้าป่ะ
อืม
เสือขาวก็เสือดำมันมีแผลกันอยู่
อืม
ไปกินได้เสียนไม่กินน้ำได้ไหมอย่างนี้เอ๊ะ
นั่น นั่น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 ไอ้เบิ่งเอาเด้อ
โอ
ทั้งเส้นทั้ง้ตอนนั่นล่ะ
ไอ้เพิ่นไปเฮ็ดคดียังไว้หลายให้เด้อไอ้เอ้ย
บ่กล่าวไปออก หลังจากมือนี้เป็นต้นไปผมบ่สิบ่ออกจากบ้านเลยมันเนาะ
อย่าเด้ออย่าเด้อ
ผมบ่เสีย
อย่า รุ่นนี้รุ่น รุ่นนี้รุ่นกัดโถขาดตัวรุ่น
หันเขาโทรมานี่ผมบ่เสือบ้ายบ่ไป
รุ่นนี้นะรุ่นโถขาด
หันโทรมากับเฝ้ารักหันไปฮับไอ้กับเฝ้าไป
บอกคำเดียวเท่านั้นแล้วครับ
รถวันสตาร์ทอยู่ออกละติ
อยู่ความ
คนคือเก่า
อยู่ไปก่อนเลย
อืม
เอาไหมเอาไปได้ไหม
ก็เรื่องซักกู
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
เรียบร้อยครับผมเมนู
เปิดงานนะครับเปิดงาน
ติดแล้วติดแล้ว
จัดเลย เมนู กินข้าวปลาวันนี้ตำบักหุ่ง บ่าวเอกตำแซ่บตำนัว
ดูเราดูเรา ไอ้เอา
ต้มส้มปลาหน้าเฮ้ยสีตึงที่สุด
ไอ้เอาคนเราออกก่อน
มื้อนี้ก็ลุ่มอีกแล้ว
นี่ครับครับ ทีมงานครับพานอิ่มพานแอด นักโทษครับฉายาบักโตดี
เอา
กินข้าวแลงครับก่อนไป
มานี่
ต้มปลาครับตับบักหุ่งครับกับบักเงี้ยก่อนนี่
น้ำอ้ายเพิ่น
หมากเงี้ย
เสียให้
บักตัวดี
โอ้ย หมากกระทกโลกครับ
ไปเล่นดูหลาย
ไอ้บ่าวพันธุ์ครับ
ครับผมครับผมทางพี่ครับกำลังถ่ายเบื้องหลังอยู่
เจ้าขัง
ครับ
เอาพ่อมันครบคลิปแล้ว
ก็สู้ได้เบิดยุ่นแล้ว
คอนเดี๋ยวไปเอาแกงกินแล้วกินเบียร์นะ
เว้ยมาทางนี้ก่อนนะ
อย่า
เอาเลยครับเอาเลย
เว้ย
เอาก็
กินเลยกินเลย
ถ้าได้ซ่อมจะ
โอ้
2 อาทิตย์
ไอ้
ครับครับครับเดี๋ยว
ไอ้แล้วบ่ครับ
ครับครับเดี๋ยวเข้าไป
อยู่เย็นวันซ้ำ
เนาะ
นี่แหละครับกินข้าวปลาโอ้ย
ปลาดุกลุงไตหมดเนอะ
หนึ่งแซ่บ
ปลาดุกลุงไตนะ
อันนี้ยังปลายังนี่ส้มส้มปลาส้มตำส้มวัว
สมว่า
ๆสมหัว
สมว่าแต่
เขาก็ได้
นี่ครับนี่ครับ
ครับ
ขางมวยบ่ไอ้แจ๊
บ่เรายายเราเฮ็ดขายน้ำมันร้านไหมเฮ็ดหัว
เป่าเยอะบ้าน
อันผู้ชายหยิบอันเมียมากครับรถไห้นั่นใช่บ้านน้องทางบ่
เปิดไล่ผู้ไทยพร้อมบ่
จัดจัดจัด
ผู้ไทยมาเนี่ย
โอ้ยผู้ไทยผู้ลาวก็คือกัน
เจ๊
เดี๋ยวจะอารมณ์
เอาสิ
เพิ่นบ่ค่อยกิน
เขาขอได้ว่าแดนเล่าวว่าติ
บ้านจะเกียเสือตบไปบ้านจะเกียเสือ
แก้บ่ได้ดอกมันยุ่งหลาย
แดนเล่าวไปเลย
เดินเล่าเดินเล่า
เดี๋ยวให้ถามเนี่ยอันมือต้มไก่หลายตัวนั่นเป็นในมันบ่เฮ้ยเลย
เดี๋ยวจะขอเองดอกเดี๋ยวจัดไปครับผม
ไปไล่งู
เป็นไรงูคือเด็กไก่
มาไปกัดไก่เขาเป็นโทษ
นี่ครับปลาดุกหน้าครับผมเดี๋ยวอยู่ดิ
มาพาน
สี่ตัวเลยว่าไก่เลยเขาให้ซื้อเลย
เอาเลยครับกินเลย
ตำบักหุ่งครับ
เอา
ตำบักหุ่งครับ
จัดเลยครับจัดเลย
นั่นแล้วก็บ่ได้ว่าหยัง
ได้ตักแล้วนะ
บ้านไหน
เออนั่นแหละครับผม
ตำบักหุ่งครับผม
อืม
มาจากสนามกันครับผม
จัดไปครับผม
อีสานบ้านเฮา
เออ
ว่าไก่
ดองไงอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
ตัวละพัน
จัดเลยครับ
อีรีบ่เลยนี่
เออนั่นละโอ้นี่เรากินไปแซ่บอีเลียครับผม สุดยอดมาก
บ้านน้องเงี้ยก็ได้เสียอยู่ตัวละ500ตัวเดียว
ไก่เขาไก่ตีบ่
บอกว่ามันไม่ไกลตีดอกเพิ่นอยากอันไหนเงี้ยซื้อเพิ่นฮู้จักกันครับ ก็เลยฮู้จักกับอาจารย์มืดไปที่ อันมองด้านซ่อมมองอันทางโค้งนะ
ทีเด็ดของเฮางาน
ไก่เท่าบ่
การอยู่การกินวันนี้ครับผม
ไข่
ทางโค้งหัวมุมโรงเรียนนะมันเป็นนั่นก็สิเป็น
จัดเลยครับ
ว้าย
เฮ้ย
ไอเอียนนี่ครับ
แกเป็นคนมีคดีแม่งซั่นล่ะ
เฮ้ยเนี่ย
แล้วนี่ไปหาปีใหม่มาแล้วดอกมือนี่รอยที่มัว
เดี๋ยวบ่ไทย
เจ้าไทยเนี่ยเจ้าคือไทยเป็นเนี่ย
เบิดแล้ว
คนไทยคือบ่งาม
เบิดแล้วเบิด
บ่
เบิด
แต่มัน
คนอยู่บ่
งามอยู่
เราเบิดพอดีเบิด
ไม่กินปลาดุกดิ
อันโม่กับ
โอ้กินไปกินมาเบิดแล้วครับบัดที่นี่ ที่สุดของเมนูเลย ตำบักหุ่งแซ่บเลยบ่าวเอกคุณจัดให้
เบิดหมดอ่ะ
เบิดแซ่บเท่านั้น
เหมือนยังไงแต่มุงหมดอ่ะ
เบิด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 แซ่บอีหลี
สมสายยาฮะ
บ่เสียบ่เสีย
สมฉายาครับ
มันเมามันก็เลยดิ้นบ่สัมผัสรถบ่ได้
แม่นอยู่บ่
มันจะเบิดแต่มันบ่แซ่บ
แซ่บมันแซ่บ
ยอมรับยอมรับแซ่บอีหลีครับผมซิมแล้วซิมจนจักก็ได้บวกแล้ว
มันต้องแซ่บ
<laughs> เตะเลยครับทางนี้
ซิมเจอจังเคยได้เบิ่ง
อธิบายอาการให้หมอฟังหน่อย
เออซิมตำบักหุ่งเด้อซิมโบก
ตอนนี้หมอ กับพยายาม
อันไหนนี่
สติงสติงสติง
สติสติ
สติสติ
สติอารมณ์
เขายืนนิ่งเลย
ไปน้ำกันอยู่บ่อยู่เนี่ย เขาบอก
ไหลไป
อ้าวรายการ
เพิ่นลอยไปบ่
กับข้าวแซ่บ
เนียน
ทางสั่นแหล้
มากมายมหาศาลครับ
ว
ผมมีไฟ
บอกติดเจ้ามา
ประกอบฉากดีมากๆเลยครับผมโอ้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 
เดี๋ยว
เดี๋ยว
หมอแว่น ไอ้ มันเป็นยังไง
เดี๋ยว
ง่วง
ความสุขสุดยอดกับแบบนี้แหละครับผมเออ
เปิดแล้วมาดูไอ้ลูก
เออ
มาเดี๋ยว
เปิดแล้วมาดูเสือขาว
อ้าวอยู่ดีไปแห้งนะครับผมเดี๋ยวเป็นดูแลเพื่อนก่อนครับผมอยู่ดีไปแห้งครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ